สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกท่านเลยนะคะ อันนี้นะคะหน้าจอตอนนี้นะคะก็จะเป็นของแฟนเพจนะคะคำนวณแนวทางพารวยนะคะ ดูผู้ติดตามไม่เยอะนะคะทุกคนแต่ว่าแอดก็จะไปลงเกี่ยวกับแนวทางพวกเลขฝันอะไรอย่างนี้ให้นะคะ ต้องไปติดตามดูนะคะ ว่าแต่ละงวดแอดจะลงอะไรให้นะคะ ก็มีแถมๆไปนะคะ ก็แต่ก็ส่วนมากก็จะลงใน YouTube นะคะ ส่วนมากนะคะ ในแฟนเพจก็จะมีแบบเดี๋ยวเลขปิงปองเลขธูปเลขอะไรนะคะ ก็จะอยู่ในคำนวณทางพารวยของแฟนเพจนี้นะคะ อันนี้ก็คือผลงานนะคะแอดลงให้เมื่อสักครู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ใบดำนะคะที่ส่งให้สมาชิก VIP นะคะ ออมสินนะคะทุกคนน้องออมเนาะก็54505นะคะนี่ก็มีเจาะที่45นะคะวิ่งรูดที่4เนาะ แล้วก็ของน้องรัฐขนมไทยของเรานะคะออกที่65255นะคะก็เจาะที่5225นะคะมาดูในตารางนะคะทุกคนในตารางดูของน้องออมก่อนนะน้องออมก็จะมี545ในตารางก็คือแตกไปนะคะบนเนาะแล้วก็ขนมไทยก็652นะคะ65255ก็คือในตารางมีครบเลยนะคะก็แตก3ตัวนะคะสำหรับเลขวินนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็น3ตัวนะคะแอด เจาะให้ทุกคนดูน่าเสียดายมากนะคะ520546นะคะ528เห็นไหม คือแบบ325ทุกคนอีกแหละแต่เป็นในตารางนี้ก็คือได้นะคะ3ตัวนะคะทุกคนแล้วก็เนี่ยเป็นของแนวทางเลขเด่นบนนะคะใบแยกต่างหากนะคะที่ไม่ ใบแยกนะคะก็วิ่งรูดที่2นะคะเจาะ25นะคะก็อันนี้เป็นใบเปรียบเทียบนะคะถ้าสมมติเรามีเลขในใจเราเอามาเปรียบเทียบกับใบนี้ได้นะคะทุกคนค่ะใบนี้ก็เป็นบนโดยเฉพาะนะคะมาดูล่างนะคะ ล่างออก55เนาะก็วิ่งรูดนะคะก็มี5นะคะใครวิ่งแอดบอกแล้ววิ่งรูดใบบนใบล่างนี่คือเข้าบ่อยมากนะคะ ก็ถ้าใครเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดได้เลยนะคะแค่บนแค่ล่างนะคะเน้น แยกกันนะคะเนี่ยก็มาวิ่งรูดก็คือปังมากใครสายวิ่งสายรูดก็คือเลิศมากนะคะอันนี้5นะคะมันออก55เนาะแต่แอดน่ะเน้นไปที่45นะคะชอบ45มากๆแต่ไปออกน้องออมนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเบิ้ลแอดไม่ส่วนตัวแอดไม่ชอบเบิ้ลนะคะทุกคน ก็ต้องถ้าใครชอบเลขเบิ้ลอย่างล่างเนี่ยก็เอาเลขวิ่งรูดเนี่ยไปทำเป็นเบิ้ลได้นะคะอย่างเช่นรูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันบังนะก็55อะไรเงี้ยเอาถ้าจะเล่นเบิ้ลตรงนี้ก็เป็น2277อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าจะเป็นเลขเบิ้ลเนาะนี่ก็คือวันที่25แอดส่งให้ในกลุ่มเนาะอันนี้มีคนถามนะคะ ก็เลยสรุปเลขให้นะคะชอบที่45นะคะนี่ชอบ45มากๆนะคะทุกคนก็มี25ติดมานะคะนี่ก็เป็นเลขระวังอันนี้คือแอดสรุปให้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะคะทุกคน แล้วก็มีตัวเจาะ แบบนี้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องแมวนะคะ งวดก่อนนะคะ น้องแมวนะคะ ที่แอดส่งให้น้องให้807หรือเปล่างวดนั้นก็ออกล่างที่08แต่งวดนี้มันไปเข้าออมนะคะ น้องให้เลขสวยมากนะคะ แล้วเป็นเลขที่แอดชอบมากคือ45นะคะแอดชอบมากๆ แต่มันไปออกที่น้องออมนะทุกคนอันไหนที่แอดชอบหนักๆทุกคนอย่าลืมตามออมด้วยนะ เพราะว่าออมเนี่ยงวดก่อนที่ชอบ81ก็ออกออมตรงๆเลยนะเม็ดเดียวแอดอะ นี่อันไหนเราไม่รู้1มีนาคมชอบ84นะคะก็ไม่มานะ นี่ งวดก่อนผลงานเป็นยังไง3ตัว2ตัวบนล่างหนักจัดหนักนี่เห็นไหมใบบนเนี่ยก็เข้าตลอดใบล่างก็เข้าตลอดวิ่งลูดเนี่ยเข้าตลอดทุกคนดูดิเนี่ยสายวิ่งสายลูด นี่ อ๋อไม่ใช่80น้องจับได้715นะคะทุกคน715ออก415ก็ได้2ตัวบนไป7กับ1นะคะน้องปานินนะคะเป็นแมวจรที่เขาเอามาทิ้งไว้บ้านแอดนะแอดสงสารแอดเลี้ยงน้องไว้นะคะทุกคนนี่น้องให้715งวดนี้น้องให้ออมสินเดี๋ยวงวดหน้าเราต้องตามน้องนะทุกคนต้องตามน้องแอดก็เลยซื้อ แอดซื้ออาหารให้น้องนะคะ อาหารแมวทั้งหลายนะแอดก็ตุนให้น้องดู อันนี้คือเลขฝันแอดนะเข้าออมสินเข้าอะไรนะคะ อันนี้ก็ เป็น แนวทางรัฐบาลนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างส่งให้นะคะสำหรับทุกคนนะคะ เดี๋ยวก็มีใบ3ตัวด้วยนะคะแอดลืมเอาใบ3ตัวมาลงให้นะคะก็จะมีใบ3ตัวบนด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพูดคุยหลังหวยออกนะเดี๋ยวอีก EP หน้าที่เราจะขึ้น EP ที่1เนาะของงวดต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดจะมาทำให้นะคะเพราะว่างวดก่อนน่ะแอดทำเลขติดบนให้52ตรงๆนะเดี๋ยวคลิปนี้คลิปหน้าเดี๋ยวแอดจะลงบนให้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าคลิปไหนเข้าเดี๋ยวแอดจะเอาคลิปนั้นให้ทำต่อให้เลยนะคะทุกคนสำหรับใครอยากสมัครสมาชิกนะคะทุกคนก็สมัครตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะสมัครเพิ่มเพื่อนทำตามกติกาแล้วก็แอดก็จะส่งเลขให้นะคะหลังจากทำคำนวณหรือว่าคัดเลขเสร็จแอดก็จะส่งให้เลยนะคะแต่ก็จะมีกลุ่มเพิ่มเติมนะคะคือกลุ่มน้องนอยน้องลาวนะคะเข้าดีมากนอยลาวนี่แตกทุกวันนะคะทุกคนค่ะในกลุ่มคือปังมากนะคะพร้อมรวยกันไหมคะถ้าพร้อมรวยแล้วกด สมัครเป็นสมาชิกร่วมกันนะทุกคนค่ะแล้วก็ ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่ม ก็จะมี แนวทางต่างๆให้นะคะก็พูดคุยกันในกลุ่มได้นะคะ น้องถ้าใครอยากติดตามเกี่ยวกับ หวยยี่นะคะก็ไปอีกช่องทางหนึ่งนะช่องศศิสไตล์ชาแนลนะคะก็จะมียี่กี่ลาว น้องหน่อยนะคะทุกคนลองไป search ดูนะคะมีลิงก์ด้านล่างคลิกไปดูนะคะแต่ส่วนมากแอดไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะแอดลงในกลุ่มนะคะกลุ่มก็แตกกระจายทุกวันเลยนะคะวิ่งรูดนี่คือ รวยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ